สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ทางลูกทุ่งสแควร์โพสต์แจ้งงานแรกของปีแล้วนะครับกับฟรีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์แห่งเดียวใจกลางกรุงเกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอาทิตย์ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ซึ่งในงานนี้จะพบกับศิลปินนักร้องลูกทุ่งหมอลำอินดี้มากมายมีทั้งนักร้องรุ่นเก่าและรุ่นเก่าเต็มเวทีและที่สำคัญหนึ่งในนั้นมีน้องลีโออธิปเจ้าพ่อเพลงหวานเงาเสียงสันติดวงสว่างอยู่ด้วยนะครับน้องลีโอมีโพสต์ล่าสุดในวันนี้ด้วยนะครับว่า สิบเจ็ด เจอกันนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่านอย่าลืมไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะครับปิดท้ายด้วยยอดวิวสองเพลงฮิตของน้องลีโออธิปต่อเลยนะครับเพลงขอลาปล่อยเพลงไปแล้วแปดเดือนเศษมีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นหกร้อยห้าสิบสอง การรับชมเพลงมาลัยปล่อยเพลงไปแล้วสามเดือนเศษมีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ การรับชม เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่เพลงขอลาอีกนิดเดียวนะครับก็จะถึงสองล้านแล้วเข้าไปช่วยกันส่งให้ผ่านสองล้านเลยนะครับกำลังใจสำคัญเสมอสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ